รับเรียนท่านประธานที่เคารพครับกระผมอนุสักคงมาลัยสมาชิกวุฒิสภาขออนุญ,ญาตราบเรียนท่านประธานเพื่อสื่อไปอยังท่านาผู้จัดการกองทุนและคณะทํางานรวมทั้งท่านคณะกรรมการกองทุนนะครับที่ได้ร่วมมือกันนะครับในการที่จะผลักดันภารกิจในช่วงปีที่18บแสิบ ภายใต้บริบทของการเปลี่ยนแปลงของประเทศที่กำลังจะเข้าไปสู่ยุคข,ของการปฏิรูปและการวางยุทธศาสตร์ชาติในช่วงต่อไปอย่างเข้มแข็งโดยเฉพาะย่างยิ่งภารกิจของวุฒิสภาในช่วงนี้ก็ทําหน้าที่ตรงนี้อย่างเต็มที่สิ่งที่ทางสะส,ะสะได้ดำเนินการมาหลายท่านก็คงพูดไปถึงว่าเกือบ20ปีนะครับซึ่งเป็นวันเวลาที่ไม่น้อยเลยทีเดียวในการพัฒนา บริบทของอแนวคิดในการทำงานรวมทั้งผู้คนที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นผู้ที่ปฏิบัติงานประจำผู้ที่บริหารรวมทั้งเจ้าหน้าที่ที่ก็คงเปลี่ยนแปลงหน้าตากันไปหลายๆปีนะครับแต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่เราได้เห็นเรื่องของภาคีเครือข่ายที่ท่านได้แสดงออกมาอย่างชัดเจนและพยายามที่จะระบุให้ชัดว่ามีผู้รับทุนในปีที่ผ่านมาถึง2 0 0พ 947โครงการรวมเป็นทุนผู้รับทุนรายใหม่2,293จากภาก,กีทั้งหมดา 3, 000, 3าม5นานะครับตรงนี้ที่ท่านพยายามจะพูดว่ามันคือการเสริมพลังความเข้มแข็งในการสร้างสุขภาวะก็ก่อน18ปปีที่แล้วมีใครสักกี่คนในประเทศนี้ที่รู้จักคำว่าสุขภาวะ มีแต่รู้จักคำว่าโรคภัยและไข้เจ็บซึ่งหน้าที่ที่จะต้องดูแลก็คือกระทรวงสาธารณาสุขคุณห,หมอก็ทำหน้าที่กันอย่างเต็มที่คุณพยาบาลก็ทำหน้าที่กันอย่างหามรุ่งหามคำ่ำและจนกระทั่งทุกวันนี้ที่เทคโนโลยีทางการแพทย์พัฒนามาอย่างก้าวไกลถ้าหากว่าเราไม่มีบรพบทของการสร้างสุขภาพสุขภาวะมาด้วยการสร้างพฤติกรรม และที่สำคัญนั้นก็คือสร้างภาคีเครือข่ายที่จะมาช่วยกันดูแลสุขภาพซึ่งผมเห็นด้วยนะครับที่ท่านใช้คำว่ากลไกนี้เป็น,นกลไกน้ำมันหล่อลื่นเพียงเงิน4,600ล้านบาทอาจจะดูมากสำหรับบางหน่วยงานที่ทำแล้วใช้เงินเยอะๆแต่ก็อาจจะไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่แต่ว่าอันี้ถ้าเราจะไปหารเฉลี่ยมันก็คงจะอยู่ที่สักประมาณหัวละ 65บาทต่อประชากรหนึ่งคนก็ต้องไปขอบคุณคนที่เขาใช้สุราใช้บุหรี่นะครับที่เอาเงินก้อนนี้มาให้กับผู้คนที่จะสร้างเสริมสุขภาพแล้วท่านก็ได้นำเอาเรื่องนี้มาในการดำเนินงานซึ่งจริงๆแล้วผมยังคิดว่าการจะเผยแพร่แล้วก็เปิดเผยชื่อของภาคีเครือข่ายทั้งหมดเนี่ยเป็นสิ่งที่น่าสนใจมากแล้วให้ดาวไปเลยครับ ว่าหน่วยงานไหนทํางานกันมาสิบห้าปียี่สิบปีให้ไปเลยครับที่เขาทําอยู่บนธรรมมาพิบาลที่ดีดีกว่าจะให้ผู้คนมาคลางแคลงแล้วก็ตั้งคําถามอยู่ซ้ําแล้วซ้ําเล่าว่าบุหรี่ก็ไม่ได้ผลเล่าก็ไม่ได้ผลท,ทั้งท้งที่จริงๆแล้วมันก็เห็นผลอย่างน้อยมันไม่เพิ่มขึ้นกว่าเดิมในอัตราที่เพิ่มขึ้นหรืออย่างน้อยบางส่วนมันก็ลดลงในอัตราที่เห็นได้ชัดอังนั้นตรงนี้จงถือว่า เป็นสุขเป็นสุขควัตกรรมที่สำคัญนะครับที่ทางองค์กรได้พัฒนามาสํานักงานคณะกรรมการกองทุนคงไม่ได้คิดอะไรต่ออะไรเองทั้งหมดเพียงแต่ว่าเป็นผู้ที่คิดสร้างสารรค์แล้วนำเอาแนวคิดเพื่อที่จะให้เงินทุนไปสร้างการมีส่วนร่วมของภาคประชาชนซึ่งตรงนี้คือสิ่งที่ผมถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากและนี่คือแบบอย่าง ของกระบวนการของการปฏิรูปประเทศที่เราจําเป็นจะต้องพูดกันจากนี้ไปต้องกราบเรียนท่านประธานว่าสิ่งที่พวกเรากําลังทําอยู่ในวุฒิสภานั่นก็คือการติดตามเสนอแนะและเร่งรัดจริงๆแล้วทางสสสเขาได้ทําในเรื่องของการติดตามและเสนอแนะมาโดยตลอดทุกปี อย่างน้อยก็เท่าที่ทราบสิบปีที่เราผมก็เคยได้รับฟังการนําเสนอผลงานแม้กิจกรรมบางอย่างจะเป็นกิจกรรมที่จะดูเหมือนซ้ําๆเดิมแต่ในเรื่องที่มันเป็นการพัฒนาในเชิงคุณภาพแล้วผมก็เชื่อว่าสุขภาวะหรือว่าสภาพแวดล้อมทางด้านสังคมที่เกิดขึ้นในช่วงโควิดที่เป็นความสำเร็จของประเทศน่าจะมีส่วนหนึ่งจากเงิน65บาทต่อหวัว ที่ทางกองทุนนี้บริหารแม้ว่าบางโครงการและหลายโครงการอาจจะไม่ได้หารเฉลี่ยลงไปถึงตัวบุคคลโดยตรงก็ตามแต่ในที่สุดกองทุนนี้มั้งครับที่ได้ทำให้เกิดสุขะประเพณีขึ้นเป็นรายปีไม่ว่าจะเป็นการจัดกิจกรรมการวิ่งเรื่องจักรยานเรื่องของการเดินเรื่องของกิจกรรมทางกายอื่นๆที่ท่านก็กำลังพยายามจะขยับ เพราะวันนี้แมก้กระทั่งนาฬิกาใส่ข้อมือมันก็จะเริ่มเตือนแล้วครับว่าท่านสวททั้งหลายที่นั่งอยู่ณนะขณะน,นี้ท่านยังไม่ได้ขยับตัวเลยอะไรทํานองนั้นดังนั้นผมจึงกล่าวได้ว่ากระบวนการของสํานักง,งานกองทุนนะครับได้เป็นไพอเนียในการปฏิรูประบบสุขภาพมาตั้งแต่20ปีที่แล้วละเป็นการนำกระบวนการปฏิรูปออกสู่สังคม นำผู้ประกอบวิชาชีพในหน้าที่ทางด้านการแพทย์การสาธารณสุขให้ประดึงเอาพลังจากทางสังคมเนี่ยมาช่วยแล้วก็เป็นการชี้บทบาทของการปฏิรูปที่เป็นรูปธรรมท,ที่สุดอันหนึ่งถึงได้ผมได้เรียนว่ามีการติดตามและได้ให้ข้อเสนอแนะมาแล้วเหลือเพียงอย่างเดียวครับก็คงเร่งรัด ปีหน้าท่านอาจจะได้มาเร่งรัดให้ท่านเห็นให้ทางพุทิสภาได้เห็นน,น,นะครับว่าดูว่าการบริหารในส่วนที่เรียกว่าเป็นดัชนี integrity transparency assessment ที่ท่านได้มาเนี่ยนะครับหรือว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหลักธรรมาภิบาลหรืออะไรก็แล้วแต่ผมเชื่อครับเพราะว่าระบบการตรวจสอบหรืออะไรก็ดีเนี่ย ส่วนนี้เนี่ยไม่ใช่เพียงแค่เรื่องของเงินเอาไปใช้ในด้านสุขภาพหรือสุขภาวะกับชุมชนแต่มันยังรวมไปถึงกระบวนการของการเรียนรู้ของชุมชนและประชาชนที่ภาครัฐไม่เคยให้กับประชาชนเลยดังนั้นเป็นการฝ่าจารีดนิยมที่สำคัญที่บ่งชี้ให้เห็นนะครับว่าในกระบวนการปฏิรูปต้องใช้แนวนี้ต้องเชื่อมัน่น ว่าถ้าสามารถเอาเงินไปผ่านทางกลไกลชุมชนนะครับกลไกลท้องถิ่นอบตอก็ได้ชุมชนก็ได้สภพกรชุมชนก็ได้การันพผู้ใหญ่บ้านก็ได้ล้วนแล้วแต่จะได้ผลตอบแทนกลับมาถ้านอาจะจำเป็นต้องชี้ในเรื่องของตัวเลขอันหนึ่งที่เรียกว่า social return on investment หรือว่าผลการตอบแทนทางสังคมที่ได้รับกลับมาอย่าง พี่น้องประชาชนที่ทำให้เราได้เห็นว่ากระบวนการเหล่านี้นั้นนำไปสู่ความมีสุขภาพสุขภาวะที่ดีขึ้นอย่างไรดังนั้นผมจึงขออนุญาตให้กำลังใจนะครับกับทางสำนักง,งานที่ท่านได้ดำเนินการในเรื่องของการพัฒนาองค์ความรู้ด้านสุขภาพและที่สำคัญเน้นคำว่าสุขภาวะด้านการพัฒนากระบวนการชุมชนท่านเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญ เพราะเงินเมื่อลงไปสู่ชุมชนไม่ได้ผ่านทางการเมืองไม่ได้ผ่านทางเกินการเมืองท้องถิ่นก็ไม่ค่อยจะมีใครเข้าไปเพ่งเล็งเท่าไหร่นักยกเว้นในแวดวงเดียวกันเองมีการพัฒนาบริบททางสังคมที่ให้มีประชาชนมีส่วนร่วมมากขึ้นแล้วเราก็ได้เห็นว่ากลไกที่อ,อสมอส่วนหนึ่งมาทําเหล่านี้มันมาจากกิจกรรมเหล่านี้ด้วยและที่สําคัญก็คือเป็นการพัฒนาเป็นการแทรก เป็นการปรับตัวเข้าสู่วิถีชีวิตประจำวันเพื่อการสร้างสุขภาวะก็หวังไว้ว่าท่านจะได้นำเอาข้อมูลใหม่ๆนะครับในการนำเสนอในปีหน้ามาขอบพรคุณครับ